สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรเทคนิคการแพทย์หญิง นวพร วรศิลป์ชัย อาจารย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์การธนาคารเลือด และจุลชีววิทยาคลินิก หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางการวิจัย การวินิจฉัยเชื้อราทางการแพทย์ เชื้อราเป็นจุลชีพขนาดเล็กที่เราสามารถพบได้ทั่วไปในสิ่งแวดล้อม ทั้งในอาคารและนอกอาคาร โดยปกติแล้ว วงจรชีวิตของเชื้อราก็จะมีอัตราการตายกับอัตราการเพิ่มจำนวนที่สมดุลกัน ดังนั้นปริมาณเชื้อราในอากาศก็จะค่อนข้างคงที่ แต่อย่างไรก็ตามในสภาวะที่เหมาะสม หรือมีปัจจัยสนับสนุนให้เชื้อรามีการเจริญเติบโตเพิ่มจำนวนมากขึ้น ก็จะทำให้ปริมาณของเชื้อราสะสมในพื้นที่นั้นมีจำนวนมาก จนกระทั่งถึงจำนวนหนึ่ง เราจะสามารถมองเห็นเชื้อราเหล่านั้นได้ด้วยตาเปล่า ในภาพของคราบสีดำในห้องน้ำ หรือเป็นคราบสีเข้มบนฝ้าเพดาน หรือแม้กระทั่งในเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีภูมิศาสตร์ในเขตร้อนชื้น ดังนั้นแล้วจึงเป็นเหตุเป็นผลที่เราจะสามารถพบเชื้อราได้ทั่วๆไป ทั้งในอาคารและนอกอาคาร รวมถึงประเทศเรายังเป็นอีกประเทศหนึ่งในเขตภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่พบอุบัติการณ์ของผู้ป่วยโรคติดเชื้อราเพิ่มขึ้นตามลำดับอีกด้วย เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชากรไทย ทั้งในแง่ของการป้องกัน และในแง่ของการบรรเทาผลกระทบทางสุขภาพที่เกิดขึ้นจากเชื้อรา ศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางการวิจัย การวินิจฉัยเชื้อราทางการแพทย์ จึงก่อตั้งขึ้น ภายใต้พันธกิจ 3 ประการที่สำคัญ คือการสร้างคน สร้างงาน และสร้างนวัตกรรมการสร้างนวัตกรรม คือการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมใหม่ เพื่อสนับสนุนการตรวจวัดวินิจฉัยโรคติดเชื้อรา ทั้งในผู้ป่วยและในสิ่งแวดล้อม โดยมีคุณภาพเทียบเท่าระดับสากล และที่สำคัญมีราคาต้นทุนในระดับที่ประชากรไทยสามารถเข้าถึงได้ สร้างงานคือการขยายงานบริการสู่ประชาชน โดยการสนับสนุนทั้งในเรื่องของการตรวจวัดปริมาณเชื้อราในอากาศสิ่งแวดล้อมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน รวมถึงการให้บริการผู้ป่วยโรคติดเชื้อรา เพื่อเป็นการขยายโอกาสให้กลุ่มผู้ป่วยได้มีโอกาสเข้าถึงการตรวจวินิจฉัยและการตรวจติดตามโรคที่มีคุณภาพดี การสร้างคนคือการสร้างทรัพยากรที่สำคัญที่สุด เนื่องจากว่านักวิจัยมืออาชีพกลุ่มนี้จะกลายไปเป็นรากฐานที่เข้มแข็งสำหรับวงการวิจัย และเป็นกลุ่มที่จะสืบทอดการนำเอานวัตกรรมออกสู่การใช้สังคมอย่างแท้จริง เป็นการเปลี่ยนแปลงและแก้ปัญหาสังคมอย่างยั่งยืน ด้วยวิสัยทัศน์ของศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางการวิจัย การวินิจฉัยเชื้อราทางการแพทย์ ที่มุ่งมั่นผลักดันงานวิจัยและนวัตกรรม สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานนโยบายของการดูแลและป้องกันผลกระทบด้านสุขภาพที่เกี่ยวเนื่องกับเชื้อรา การดำเนินงานของศูนย์จึงเกิดขึ้นภายใต้ความร่วมมือของทีมสหวิชาชีพทางการแพทย์ ได้แก่ แพทย์ พยาบาล เภสัชกร นักเทคนิคการแพทย์ และนักวิทยาศาสตร์การแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านเชื้อรา ทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้เรายังมีทีมสนับสนุนเชิงพาณิชย์ เพื่อต่อยอดนวัตกรรมและงานวิจัยออกสู่สังคมอย่างแท้จริงและยั่งยืน ศูนย์ของเราเนี่ยได้มีการดำเนินงานร่วมกับสหวิชาชีพ เนื่องจากว่าการดูแลผู้ป่วยคนหนึ่งจะต้องเป็นการดูแลแบบองค์รวม ดังนั้นเราจึงมีทีมแพทย์ในการที่จะดูแลวินิจฉัยผู้ป่วยในเชิงคลินิก จากนั้นให้การสนับสนุนส่งต่อเชื่อมโยงโดยทีมพยาบาล เพื่อส่งต่อมาถึงห้องปฏิบัติการในการที่จะใช้เทคนิคขั้นสูง เพื่อการวิเคราะห์วิจัย และดูถึงพยาธิสภาพที่เกิดขึ้นในเชิงลึก พร้อมการสนับสนุนของทีมเภสัชกรที่จะช่วยดูแลผู้ป่วยในเรื่องของยารักษา ในอีกทางหนึ่งค่ะ ทางศูนย์ของเราทำงานร่วมกับองค์กรเอกชนและองค์กรรัฐบาล ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อที่จะร่วมมือกันในการนำเอาเทคโนโลยีแต่ละส่วนเข้ามาร่วมพัฒนานวัตกรรมให้ทัดเทียมสู่มาตรฐานสากล นอกจากนี้ค่ะ เรายังมีการทำงานร่วมกับบริษัทเอกชนในการรับโจทย์เพื่อการตรวจวัดมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นก่อนวางขายสู่ตลาด เป็นการสกรีนขั้นแรกเพื่อให้ประชาชนได้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราบริโภคในท้องตลาดนั้น เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและได้รับการรับรองตามมาตรฐาน อย่างที่เราได้ทราบกันดีค่ะว่าประเทศไทยเรานั้นเนี่ยมีภูมิศาสตร์อยู่ในพื้นที่ที่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของเชื้อรา ดังนั้นเราจึงพบปัญหาของเชื้อราเนี่ยมากมายทั้งในระดับชุมชน รวมถึงในระดับสาธารณสุข คือผู้ป่วยโรคติดเชื้อราด้วย ดังนั้นเนี่ยเพื่อรองรับและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย ทั้งในชุมชนและผู้ป่วยในโรงพยาบาล เราจึงมีแนวคิดว่าประเทศไทยจะต้องมีการจัดตั้งศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางการวิจัย ทั้งในเรื่องของการวิจัยความเข้าใจถึงพยาธิสภาพของเชื้อราที่แท้จริง รวมถึงการพัฒนานวัตกรรม ซึ่งนวัตกรรมนั้นจะต้องเป็นนวัตกรรมที่ได้มาตรฐานระดับสากล และมีต้นทุนการผลิตในระดับที่ประชาชนชาวไทยสามารถเข้าถึงได้